สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่บนเกมเราเป็นเกม Roblox เนี่ยกับแบบ Dino Tycoon นั่นเองวู้ฮู้แซ่บดีครับ เป็น map ที่เป็นเกี่ยวกับเป็นสวนเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมเป็นสวนสัตว์ไดโนเสาร์นะโอเคครับเราก็เราก็ต้องมาเป็น map แนว tycoon แล้วเราก็ต้องมาซื้อของเพื่อทำสวนสัตว์นี่อย่างเช่นนี้ครับ ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่เอ่ยเขาไว้ซื้อตรงนี้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่นะฮะ นี่เราก็ซื้ออันนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อมา อันนี้ ซื้อตรงนั้น แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้ แล้วก็มาซื้อนี่ แล้วก็มาซื้อนี่ แล้วก็มาซื้ออันนี้ ไปซื้ออันนู้น แล้วก็กลับมาซื้อตรงนี้ อืมเขาเราซื้อไปเรื่อยๆ อืม ซื้อไปเรื่อยๆ โอ้ ตอนนี้เรามีตังค์สามพัน โอ้โห โคตรรวยไหม ก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ฮะ เดินไปตรงนู้นเลยเหรอโอเค เรากลับมาถึงตรงนี้แล้ว อืม เรามาซื้อต้นไม้ โอเค มาซื้อตรงนี้ด้วย โอเค อันนี้ครับ ก็มาซื้ออันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา มาเริ่ม นี่ตรงนี้เป็นไดโนเสาร์ นี่ ตอนนี้ไดโนเสาร์มาแล้ว นี่ เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ชึบ นี่ครับ เป็นโอวิแรปเตอร์นะครับ เราสามารถตั้งชื่อให้เขาได้ ตั้งชื่อว่า ชื่อว่าบอยไหม นี่ ชื่อว่าบอย โอเค บอย นี่ครับ ตัวนี้มันชื่อบอย อ่า ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้วครับ โอเค นี่ เดี๋ยวเรามา เอาไดโนเสาร์ตรงนี้ด้วย นี่ มาแล้ว ขนส่งเลยครับ วางเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ นี่ เวโลซีแรปเตอร์พันนี้ ตั้งชื่อก่อนลูก โอเค ไปไหน ไปนี่ โอเค ตั้งชื่อว่า หุ่น ฮันก็ได้ เออ หุ่นหรือฮันอ่านก็ได้ อ่า ตอนนี้ชื่อฮันแล้วกันนะ ฮันเตอร์ไหม ชื่อฮันเตอร์ ชื่อกระเทฮันเตอร์ อ้าว โอเค ชื่อฮันเตอร์ ฮันเตอร์ โอเค ตัวนี้ชื่อฮันเตอร์นะครับ นี่ตรงนี้เป็นอาหารใช่ไหม หยิบได้ไหม หยิบได้ อ่า มาแล้วเจ้าฮันเตอร์ กินอาหารนะลูก ไม่ใช่ จะให้กินอาหาร โอเค มันกินแล้ว เดี๋ยวเราไปให้อาหารเจ้าตัวนู้นบ้าง ไปให้อาหารเจ้าบอยกันนะ เจ้าบอย นี่มาแล้วบอย บอยไปกินอาหารเร็วลูก อ่ะ กินนะ อ่า โอเค นี่ มีทรายตรงนี้ แล้วก็ซื้อตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย โห นี่มัน นี่มันเป็น น่าจะเป็นไดโนเสาร์อยู่ในทรายหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม เราก็ซื้อมาเรื่อยๆเลย เดินรัวๆ ซื้อรัวๆเลย นี่ นี่ครับ ซื้อตรงนี้ มาซื้อตรงนี้อีก ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเรียกไดโนเสาร์มาเลย โอเค มาแล้วครับไดโนเสาร์ นี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามามาซื้อตรงนี้ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ นี่มาแล้ว พันอะไรอะ ไดโนซีเลซีซอรัส โห ตรงนี้มีแผงด้วย แผงคอ โอเคครับ เรามาตั้งชื่อเขากันดีกว่า นี่ ตั้งชื่อก่อนลูก โอเค ตั้งชื่อเขากันนะ ตั้งชื่อว่า บูม โอเคครับ ตัวนี้ชื่อบูม ตัวนี้ไม่ชื่อบูมนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารเขาก่อน โอเค เจ้าบูม อยู่ไหน นี่ กินลูกกินอาหาร อ้าว เดินหนีไปไหนแล้ว โอเค มาซื้อ โอเคครับ เรามาซื้อตรงนี้กัน นี่นะ หมวดนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไรไม่รู้ อืม ตอนนี้ผมมีตังค์แปดร้อยห้าสิบ เราเก็บให้ถึงพันห้าไหม จะซื้อตรงนี้ครับ เราเก็บตังค์ให้ถึงพันห้าก่อน อืม พันหนึ่ง โอเค เรามาซื้อตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเค มีตังค์ห้าร้อย เอ้ย ซื้อตรงนี้ได้ โอเค ตังค์สองร้อยเก้าสิบ สองบาท ตรงนี้ก็ โอ้โห ตังค์ สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ซื้อเลยได้บ้างเนี่ย นี่อะไรอะ ซื้อรถจี๊ป ตรงนี้ต้องใช้สองร้อยโลสบัก ไม่เอาครับ เรียกเรียกสามนี้มาเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดบาท เพื่อซื้อตัวที่สอง ตอนนี้มีตังค์เจ็ดร้อย มาได้เงินเพิ่มมาทีละกี่บาท เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห เพิ่มมาตั้งร้อยแปดสิบหกบาท เอามาจากอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ นี่เป็นเส้นทางใช่ไหม เห็นป่ะทุกคน ผมกดตรงนี้อยู่ แล้วมันก็จะขึ้นลูกศรตรงนี้ โอเค อืม ยังซื้อไม่ได้ รออีกหน่อย โอเค พันห้า ซื้อมา เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมาได้แล้ว นี่เรามาเรียกกัน ไทรเซราทอปส์เหรอ มาแล้ว ขนส่งมันมาแล้ว มาแล้วนี่ ไทรเซราทอปส์ ชื่ออะไรดีทุกคน ซื้อส้มๆ โอเค เราตั้งชื่อว่า อืม โห การคิดชื่อนี่มันยากนะ อ๋อ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรดี ออเรนจ์ไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจ ออเรนจ์ นี่มาแล้วจากออเรนจ์ เดี๋ยวเรามาซื้อ ตรงนี้ โอเค นี่นั่งพักพิง ตรงนี้เป็นอาหารนะ อุ๊ย พันนี้ พันนี้กินผัก ไทรเซราทอปส์กินผักนะ ไม่ได้พันกินเนื้อ โอเค อืมซื้อก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อ กันเลย ซื้อตรงไหนก่อน เปิดเส้นทางดูก่อนโอ้มีตรงนี้ซื้อ แล้วก็ซื้อมา ตังค์ไม่พอแล้ว โอเค ร้อยมีหกร้อยซื้อตรงนี้ได้โอเคครับ เดี๋ยวมาซื้อตรงนั้นก่อนแปดร้อยเจ็ดสิบบาท สี่สิบ คือตอนนี้ตังค์ผมว่ามันหมดไวมากว่าตรงนี้หิวแล้ว มาลูกเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้กินอาหารนะ อ่ากินเนื้อนะลูก จะบูมากินเนื้อหน่อยลูกนี่ลูกพ่อเอา เอาตรงนั้นหิวแล้ว บอยลูกบอยมากินเนื้อเร็วลูกนี่ได้เนื้อมาแล้วบอยกินเลยลูก บอยอ่ะบอย อ่ะฮะบอย อืมบอยมีความสุขแล้วอ่าฮันเตอร์ฮันเตอร์ลูกฮันเตอร์กินเนื้อ ฮันเตอร์โอเค โอ้โอเค โอเคตอนนี้เรามีตังค์พันห้าเราซื้อตรงนี้ได้โอเค อ่านี่ซื้อตรงนี้ได้โอเค สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เขาจะว่าไดโนเสาร์มาใหม่ โอเค ครับ อืมตอนนี้มีตังค์เจ็ดร้อย ซื้อตรงนี้ได้ นี่ซื้อเห็ด ออเรนจ์หิวนะทุกคน ให้มันกิน ผัก ให้มันกินผักตอนนี้เขาหิวแล้ว มาเร็วมากินผักเร็วลูกออเรนจ์ลูกพ่ออ่ะ กินเลยครับ ใครหิวอีกบ้าง ไม่มีใครหิวเลย ทุกคนมีความสุข พันสองละตัง โอเคโอ้ตรงนี้มีน้ำตกเลย น่าจะหมดแล้ว อ่ะ โอ้ยังข้างในยังไม่หมด ซื้ออีก นี่ ตรงนี้โอเคครับ ตอนนี้รอตังสามพันมา โอ้เจ้าบูมหิวแล้ว มาเลยลูกบูมมากินเนื้อเร็ว กินเข้าไปโอเค เจ้าบอยก็หิวนะครับ มากินเนื้อก่อน โอเค ตัวนี้ก็หิวแล้ว แล้วกัน เราต้องให้มันกินเนื้อ มาแล้วลูกมากินเนื้อเร็วอ่ะ กินแล้ว มีตังค์พันหกแล้วครับ แต่ตรงนี้ก็ได้สามพันตอนนี้เรายังไม่มีตังค์เลย เราต้องรอตังค์ นี่คืออะไร C U T C ใช้ฟรีอ่ะ กดไม่ได้ นี่กดไม่ได้ กดไม่ได้ มีตังค์สองพัน ซื้อมาดีซื้อตรงนี้ก็ได้แต่อยากซื้อตรงนี้ก่อนสามพัน อยากรู้ว่ามันคืออะไร แต่น่าจะรอนานมากเลย เฮ้ยใกล้แล้ว อีกแป๊บเดียว อืมนิดเดียวเท่านั้น โอเคตอนนี้ สองโอ้ เรียกไดโนเสาร์มาได้แล้วครับ อ้าวไม่ใช่ทีเล็ก แต่เป็นพันธุ์อื่นโอ้ กล่องโคตรใหญ่ น่าจะโอ้เดี๋ยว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  หล่นทับโอ้ ตัวใหญ่มาก อะไรอะ บาคิโนซอรัส เดี๋ยวมาตั้งชื่อเขาก่อน โอเค โหตัวใหญ่มากเลยชื่อบิ๊ก ชื่อบิ๊กเหมือนกันครับเพราะตัวมันใหญ่ โอเคเจ้าบิ๊ก มันชื่อบิ๊กนะ โอเคซื้อนี้ก่อน มาซื้อของกันก่อน โอเค พันหนึ่ง ซื้อตรงนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบมาหน่อย นี่คืออะไร ตรงนี้มันเป็นแค่ของตกแต่งหรือเปล่า อ๋อต้องรอนี่ห้าพัน ต้องรอตังค์ห้าพันบาทโอ้โหต้องรอนานแน่เลย น่าจะรอนานมากๆเลย นะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแน่นอน แต่ว่าต้องรอตังค์หน่อยนะทุกคนนะ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆสองหมื่น ระหว่างนี้เราก็ ไปดูสวนสัตว์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สวนสัตว์สวนสวนไดโนเสาร์ของคนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ของเรานะ นี่ นี่คือของเราเฮ้ย ตรงนี้มันคืออะไรอ๋อมันสามารถเก็บขยะได้อ๋อตรงนี้มันเก็บแล้วมันจะได้ตังค์ด้วยเพิ่งรู้ โอเคงั้นเรามาเก็บกันก่อน โอเคครับมันก็ได้บวกสิบมาเรื่อยๆครับบวกสิบบวกสิบ อืมมีใครเลี้ยงเด็กไหมครับ โอ้ hunter หิวแล้ว ให้อาหารก่อน อ๋อเพื่อนสวัสดี เราน่าจะให้อาหารไดโนเสาร์ อืม มาเลยลูกบอย ชึบ โอ้บิ๊กหิวแล้ว ให้อาหารเจ้าบิ๊กก่อน อืม นี่ผัก ผักอยู่นี่ โอเค มาเลยลูกเจ้าบิ๊ก โยนไป โอเค มันสามารถโยนระยะไกลได้ด้วย สุดยอดมากเลย อืม มาแล้วลูกมาแล้ว อาหารมาแล้ว นี่ อ้ำ อร่อย อร่อยเลยบอกเลย อร่อยมาก มาลูกออเรนจ์ กินผัก อ่ะ กินเข้าไป กินฮะ นี่เดี๋ยวเรามาซื้อกระดงตรงนั้นต่อ นี่มีตังหกพันแล้ว ซื้อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเสามาเลย ไดโทรนอนคืออะไร ตัวอะไร มาเลย นี่มาแล้ว ตัวโคตรใหญ่ ไม่ใหญ่สิ เล็กๆ มาแล้ว นี่ เขียว เขียวเขียว หน้าตาน่าเกลียด น่าเกลียด ชื่ออักดี้ดีกว่า ทำไม ทำไมเราตั้งชื่อที่มันดูแบบ ทำไมเราตั้งชื่อมันแบบดีวะ นี่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย ชื่ออักดี้ เพราะว่าน่าเกลียดไง อักดี้แปลว่าน่าเกลียดใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ โอเค เรามาซื้อสวนตรงอื่นต่อ มีตังค์เหลือก็ซื้อไป ให้มันหมดหมด โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แล้วขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย